พลอยค่ะ ประธานฝ่ายการตลาดบริษัท 24 ชั่วโมง Coffee International จำกัด พลอยจะมาแนะนำธุรกิจแฟรนไชส์เป็นธุรกิจตู้กาแฟหยอดเหรียญอัตโนมัติ 24 ชั่วโมงนะคะ หลายๆ คนคงเห็นกันแล้วว่า ตู้กาแฟของเราเนี่ยอยู่ตามสถานที่ต่างๆ ทั่วประเทศค่อนข้างเยอะเลย วันนี้นะคะพลอยก็เลยจะมาแนะนำทำความรู้จักเกี่ยวกับธุรกิจแฟรนไชส์ตัวนี้กันนะคะ รสชาติของเราทั้งหมดนะคะ จะมีทั้งหมดด้วยกัน 7 รสชาติด้วยกันนะคะ จะมีเอสเปรสโซ่คาปูชิโน่อเมริกาโน่โกโก้ ชาเขียว ชาไทย และนมสดค่ะ ซึ่ง 7 รสชาตินี้นะคะ ตู้กาแฟของเราเนี่ยจะสามารถเลือกได้ถึง 3 รสชาติด้วยกัน ตรงนี้ลูกค้าสามารถเลือกได้เลยนะคะ ว่าอยากได้รสชาติอะไร และราคากาแฟนะคะจะอยู่ที่แก้วละ 10 บาทค่ะ ถ้าลูกค้าที่เป็นเจ้าของตู้กาแฟเนี่ยจะได้กำไรอยู่ที่แก้วละ 5 บาทด้วยกันนะคะ ค่ะ สิทธิพิเศษที่ลูกค้าจะได้รับนะคะ 1. ได้รับการประกันเครื่องตลอดชีพ 2. ลูกค้าใช้งานครบ 3 ปีเมื่อไหร่ ทางบริษัทจะเปลี่ยนเครื่องใหม่ให้ทันที 3. ได้รับการคุ้มครองจากบริษัทเมืองไทยประกันฟรีนะคะ ลูกค้าไม่ต้องเสียเวลากับการนั่งชงกาแฟหรือจ้างคนหรือเสียค่าทำเลค่าพื้นที่เลยนะคะ เพราะว่าตู้กาแฟของเราเนี่ยมีขนาดเล็กค่ะ ถ้าเกิดลูกค้าสนใจ อยากจะมาเยี่ยมชมบริษัท หรืออยากจะเข้ามาคุยรายละเอียดกับเรานะคะ สามารถโทรมาที่เบอร์นี้ได้เลยค่ะ